สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหมวยและพี่อุ้ยที่ Channel Amazing YingThai นะคะ ตอนนี้หมวยกับพี่อุ้ยอยู่ที่ ท่าช้าง ท่าช้าง
นี่เขาทำใหม่สวยมากเลย
ท่าช้างมีรูปช้างมาเกาะเราสองคนนะคะก็จะข้ามเรือข้ามฟากไปร้าน 342 Bar นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร นั่งชิลๆริมแม่น้ำก็เป็นเหมือน drink and restaurant ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ แล้วก็ที่ท่าช้างเหมือนเขาจะทำสถานที่ท่าเรือใหม่พอดีเราเห็นไปดูกันค่ะทุกคน เมื่อกี้หมวยแอบช้อปปิ้งระหว่างทางมานิดนึง
โหไม่ได้มาใหม่ ไม่ได้มา
ที่อันนี้มันมาจากใต้ดินปะวะ
ใช่
มันถึงแบบขึ้นมาตรงท่าช้างได้พอดี
มันคือสถานีอะไรอ่ะ
สถานีท่าช้างเปล่า เพราะมันมีรูปช้างหมดเลยเห็นปะ
เหมยลองไปดูหน่อยได้ไหมอะ อยากรู้
อุโมงค์มหาราชที่
แล้วมันทะลุไปไหนอ่ะ
ก็น่าจะไปใต้ดิน ได้นี่ไงท่าเรือท่าช้าง
อืมหมวยดูมะม่วงดิ
หน้าเราแม่งไม่คนไทยแล้วเหรอวะ
ไอ้นึกว่ามาจากพม่า
เออ แบบเจอหน้าเราสองคนแม่งไม่ say hello แบบไทยเลยนะ hello ไว้ที่ เราจะขึ้นตรงไหนคะ เนี่ยคะท่าเรือ
นู่นเรือท่าเรืออยู่นู่น โหไม่ได้มานานมากเมื่อก่อนมันเป็นบ้านเก่าๆจำได้ไหม
ทำได้แต่นี่ทำดีมากเลยแต่ขอขึ้นไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้นี่แดดจะเผาหวยละเดี๋ยวหมวยใส่มาก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้หมวยซื้อ ตั๋วอีก ที่เราจะข้ามฟากเฉยๆเนาะ
ไปวังหลัง
ซื้อตั๋วตรงไหนอะเนี่ย ไปวังหลังข้ามฝั่ง สุดท้ายขอบคุณครับ ตู้ไหนวะตู้สุดท้าย
อืม
ที่ตู้นี้หรือตู้นู้นวะเขาบอกสุดท้าย
นี่ไงอันเนี้ย
ไม่อันนี้สาทรฝั่งคือตู้นู้นเปล่า
อ๋อเหรอ
ถามเขาก่อน
ถามกันเออ
ไปวังหลังซื้อตั๋วท่าไหนคะ วังหลังด้านนู้นเลยค่ะไปข้ามฟากนะคะค่ะด้านฟาก
โอเค ตามนั้น
ใช่ last station สุดท้าย
โหทำใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ
ดูสวยเลยเนาะ
อืม เจ้าพระยา
ด้านโน้นถูกทาง เรือข้ามฟาก2 ทุ่มค่ะเท่าไหร่คะ
4 บาท 50
9 บาท คนละ4.50 บาทตังค์2 คนก็9 บาท กระเป๋าดิฉัน ก็ต้องนั่งรอตรงนี้ก็ข้ามฟากเอามุมไหนดีวะพี่มุมนู้นไหม
ไป นี่ไง อ่ะเรือมาแล้ว
ทุกคนมาราคานี้ค่ะทางลงเรือข้ามฟาก เฟอร์รี่โบ๊ทจริงหรือเปล่าไม่รู้ไป เราจะข้ามฟากไป
วังหลัง
วังหลัง วังหลังของกินเยอะมากเลยที่ตอนนั้นเรามาเคยมาศิริราช
ใช่ ศิริราชศิริราช
มาแล้วร้อนเหมือนดี
นี้ก็ได้ แป๊บเดียว
คนร้อนน้อยไหม
เออนั่งไป
จริงเหรอ
จริงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
นี่ฝั่งนี้เนี่ย
มวยเดี๋ยวเรือมันก็ผัวไปทางนู้นแล้ว เออ
นี่อุ้ยให้หมวยหน้าดำอีกแล้วทุกคนก็เนี่ยค่ะนั่งเรือเพื่อข้ามฟากไป วังหลังนะคะทุกคนก็จะไปร้านที่เราบอกเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้าน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราสองคนเป็นคนที่ชอบ
นั่นไงร้านนั้นไงเห็นเปล่า
นี่ไงข้างบนนู้น
เอ้นี่
แต่คือเราสองคนอ่ะเป็นคนที่ชอบนั่งร้านที่ใกล้กับแม่น้ำมากร้านอาหารน่ะเราก็จะหาแบบนะคะทุกคน เดี๋ยวไปตามกันนะคะตอนนี้หมวยจะเป็นหมูอบแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคนหมวยร้อน เราขึ้นเรือผิดลำอีกแล้วทุกคนถ้าไม่ผิดจะไม่ใช่เราสองคนเราขึ้นเรือข้ามฟากแต่เมื่อกี้ข้ามฟากมันมาลงวัดระฆังจริงเราต้องไปลงอีกท่านึงไม่เป็นไรเราก็จะเดินทะลุผ่านวังหลังแล้วก็จะเดินอ้อมไปค่ะ ถ้าไม่ผิดไม่ใช่เราทุกคน บอกเลย อุ้ยกินอะไรไหม เราผ่านแหล่งช้อปปิ้งอีกแล้วนะ
เออป่ะ เราควรจะต้องเดินช้อปปิ้งก่อนนะก่อนจะไป
ไม่ใช่เลนครั้งก่อนเราก็เคยช็อปซื้อกันแหลก ค้นกันแหลก
อืม
กลิ่นหอมมากเลยแบบพี่
อืม
หมวยก็หิวอีกแล้ว ซื้อ กินไปบ้างนะ แต่อันเนี้ยมันน่าจะเย็นแล้วของมันน่าจะหมดแล้วเปล่าวะพี่
อืม
มันไม่มีตอนเย็นนะ
เหลือแต่เสื้อผ้า นี่เราถึงแล้ว 342 บาร์ข้างหน้านั่น rooftop
ไหนอะ เราเลี้ยวขวานี้ใช่ไหม
ใช่ แต่เราจะเดินไปดูก่อนไหมจะซื้อของกินไหมหมวยอ่ะ
เราขึ้นตรงนี้เหรอ
ใช่
หรือเราจะเดินไปดูก่อน
เออเดินไปก่อนดีกว่า
ก็ได้ ค่ะเมื่อกี้แวะซื้อเนี่ย ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเจ้าดังก็ในวังหลัง
ก็ราคาดีนะ 35 บาท
ราคา 35 บาทมีอยู่ประมาณนับก่อน5 ชิ้นก็แรงอยู่นะ ชิมนะหมวยอะ
ก็ค่ากล่องไง
กำลังร้อน คือไส้มันอะเป็นไส้มะพร้าวแล้วเป็นมะพร้าวจริงมะพร้าวแน่นๆอะ ไม่หวานมาก กำลังกิน
อืม
คุ้มค่ากับการคู่ควรที่คุณต้องซื้อต้องลอง ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปร้านแล้ว ค่ะขึ้นมาอยู่บนที่342บาร์นะคะก็จะผ่านเข้าโรงแรมทะลุขึ้นมาแล้วขึ้นมาชั้น5นะคะทุกคน
นะ
ร้อนมาก
หมวยหันหน้ามาหน่อยสิ
ค่ะทุกคนพี่อุ้ยซูมไปข้างหลังเลยไหมมันเขียน ว่า342 บาท เรามาเปิดร้านเลยค่ะ เพราะว่าที่เรารีบมาเราไม่ได้จอง เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าทุกคน reserve เพราะว่าโต๊ะ reserve เขาต้องการเห็นวิวทิวทัศน์แล้วเราก็อยากจะมาถ่ายคลิปก่อนที่คนไม่เยอะ แล้วก็กลางคืนก็จะมีไฟตรงนั้นสะพานพระราม8ป่าวะพี่ ตรงโน้นนะคะสะพานแขวนพระราม8เนี่ยค่ะ ก็เราสองคนเป็นคนที่ชอบใกล้กันน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็คงสั่งอะไรกินอีก
หมวยเรือข้ามฟากมาแล้วอ่ะบางหลังอ่ะ
ใช่ เนี่ยเราอะต้องข้ามฟากวังหลัง แต่เราอะไปขึ้นเรือข้ามฟากที่ไปวัดระฆัง เราก็เลยต้องเดินอ้อมจากวัดระฆัง แล้วก็ไปซื้อของกินเมื่อกี้ที่พาทุกคนไปวังหลัง แล้วก็กลับมา ก็เดินออกกำลังกาย คือวันนี้บอกเลยว่าเหงื่อเนี่ยหมวยไหลไปจนถึงสุดๆ เพราะว่า ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายคนร้อนแบบไม่รู้จะใช้คำว่าร้อนแค่ไหน ร้อนมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็ชมบรรยากาศ และการยามค่ำคืนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที น่าจะมีแสงสีสวยงามกับ แสงไฟที่มาซ้อนกับน้ำอ่ะ มันก็สวยแบบ แล้วเจอกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนก็ รีวิวไม่ถูกเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อวากิว นะคะ กับน้ำจิ้มแจ่ว ก็สั่งน้ำเปล่า ส่วนอันนี้ก็เป็น เครื่องดื่ม soft drink นะคะ เป็นมาการิต้านะคะ ก็จะเป็นแบบ แล้วก็ถ้าคนเคยกินก็เนี้ยค่ะ มันก็จะมีมะนาวเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น soft drink แล้วสั่งมาแก้วนึง แต่จริงๆตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแบบ เครื่องดื่ม ก็คือซื้อสองค็อกเทลซื้อ2แก้วแถม1แก้ว
ค็อกเทล
แต่ว่าเผอิญพี่อุ้ยอ่ะไม่กินน้ำพวกนี้ แต่ถ้าให้หมวยกิน แบบ3แก้วเลยหมวยคงไม่ไหว เพราะว่าหมวยต้องขับรถกลับบ้าน ก็เลยไม่สั่งเป็นแบบโปรโมชั่น นะคะ ก็กินอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอค่ำๆหน่อย รอชมบรรยากาศ เดี๋ยวชิมเนื้อก่อนก็ได้ จานนี้นี่เกือบ500 บาท <laughs> เราถือว่าเป็น เราเอาสถานที่เนาะทุกคน ก็น้ำจิ้มแจ่ว เนื้อนุ่มมากค่ะทุกคน โอเคโอเค กับบรรยากาศก็ยอมนิดนึงนานๆที
อืม
หรือนานๆทีก็ไม่รู้ <laughs> ดีพี่ ค่ะทุกคนก็เราย้ายมุมเผอิญโต๊ะเนี้ยที่เขา reserve ไว้เขาไม่มาเราก็เลยย้ายมุมมาติดกับแม่น้ำริมแม่น้ำ เจ้าพระยาเนอะก็ คนก็จะเห็นแสงสี แสงไฟของสะพานพระราม8ฝั่งโน้นสะพานแขวน แล้วก็จะมีผดึกเขาก็จะมีเทียนมาให้ร้อนอยู่นะทุกคน แล้วก็จะมีเราสั่งมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งไส้กรอกน่าจะพอแล้วแหละเพราะจะกินเยอะก็จะเป็นไส้กรอกแล้วก็จะมี น่าจะเป็นมัสตาร์ดเนี่ยสีเหลืองๆแล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอะเหมือนซอสที่กินกับ ไส้กรอกนะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแล้วกัน เอาตักให้พี่อุ้ยไปก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็เอาจริงๆนี่มันเป็นวันอาทิตย์นะทุกคนแต่ว่าคนแน่นร้านมากเลยตอนนี้ แน่นแบบแน่นสุดๆแล้วก็ อากาศก็ ไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าคือวันนี้หมวยเดินทั้งวันหมวยก็ร้อนก็เลยมัดผมแล้วเนี่ยร้อนมาก ขอชิมก่อนละกันนะ ไม่เคยจำ กินอาหารทีไรนะหมวยก็ตักแล้วใส่เข้าปากแล้วมันก็ร้อนแต่มันร้อนไม่มาก ก็ รสชาติกินได้ค่ะเขาก็มีเครื่องเคียงเป็น มะเขือเทศเข้าใจว่ามะเขือเทศสีดาเนี่ย เขาเอาไปเผา ไป น่าจะไปกริลดีกว่าย่างมั้ง แล้วก็มีมันบด แล้วก็มี เบคอนเหมือนกินเบคอนนี่ ก็ รสชาติอาหารก็โอเค ราคาอาหารก็ ถ้าคุณเอาเนี้ยไปเทียบกับร้านทั่วไปคงไม่ได้เพราะว่าร้านนี้มันคุณก็เหมือนซื้อวิวแล้วก็บรรยากาศ ยามค่ำคืน จริงๆชอบแบบเนี้ยนั่งสบายๆแบบเย็นๆไม่ร้อนมาก เดี๋ยวให้พี่อุ้ยไปกิน ชิมไส้กรอกกันนะทุกคนเนี่ย เหมาะกับพาคู่มานะเนี่ยก็โรแมนติกโรแมนติกเหมือนกันนะ ขอหมวยไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนหมวยกับพี่อุ้ยก็ชมบรรยากาศ ชิลๆแล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืนบน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ร้าน 342 Bar 342 บาทนะคะแล้วก็ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนเห็นล่องเรือแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะกลับแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานและอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องไปนั่งเรือข้ามฟาก กลับไป วังหลังซึ่งเรือเนี่ยนะคะจะปิด 2 ทุ่มนี่ก็เหลือเวลาไม่ถึง10 นาทีมาลุ้นกันว่าหมวยจะได้กับพี่อุ้ยจะได้ข้ามเรือกลับไปไหมถ้าไม่ก็คือเราต้องนั่งแท็กซี่อ้อมแบบ ข้ามสะพานพระราม 8กลับไปฝั่งนู้นเลยค่ะ ยังไงหมวยก็ฝากคอนเทนต์นะคะร้าน Rooftop ย่านวังหลังนะคะ342 บาร์นะคะถ้าเป็นวัน ศุกร์เสาร์หรือศุกร์เสาร์คิดว่าน่าต้องจองเพราะว่านี่ขนาดวันอาทิตย์คนยังเต็มร้านเลยค่ะยังก็ฝากคอนเทนต์ดีฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Amazing YingThai ด้วยนะคะไปแล้วนะคะ คนเรา โชคดีได้ขึ้นเรือข้ามฟากก็เป็น สุดท้ายแล้วพอเขาปิด2 ทุ่มเราข้ามฟากจาก
ท่าวังหลัง
ท่าวังหลังกลับมาแล้วแล้วก็ พี่อุ้ยก็ถามว่าเฮ้ยเราจะเดินกลับไหมหรือว่าเราจะนั่งรถตุกๆกลับไปเพราะว่ารถเราจอดที่ปากคลองตลาดตอนนี้เราก็เดินมาที่ถนนหาราชเราก็จะเดินกลับไปที่ปากคลองตลาดค่ะทุกคนฟิตฟิต
เอ๊ะ
ฟิต คือเอาจริง
ไม่ใช่อะไรหรอกจะตรวจร่างกายแล้วไง
<laughs> เอาจริงนะถ้าเดินคนเดียวอ่ะหมวยไม่กล้าเดินนะนี่เดินกัน2 คนเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีคนเลยทุกคนลองดูดิพื้นที่อ่ะจากตอนกลางวันที่คนคึกคืนมากคือมันเงียบมาก แต่ว่าหมวยก็คิดว่าเดินออกกำลังกายแล้วก็ได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของพระราชวังด้วย ไปค่ะ สบายสบายเดินเดินกันไป
เออ ที่กินมาเมื่อกี้หมดแล้ว
ฟิตฟิต ยังไม่หมดเลยเนี่ยอยู่เต็มท้องเลยเอาไว้หมวยหุ่นดีแบบพี่อุ้ยเมื่อไหร่อ่ะหมวยจะกลับมาแซ่บกว่านี้
อืม
ตอนนี้ยัง ขอหมวยกลับมาหุ่นดี นี่ร้อนมากต้องขนาดมัดผมเพราะเหงื่อมันแบบไหลจน ไปที่สุดแล้วอ่ะ พี่อุ้ยเราต้องเดินประมาณกี่โลเนี่ยกว่าเราจะถึงปากคลอง
2 โล
2 โล
ไม่ถึงหรอก
แล้วนี่เราเดินก่อนมา ทั้ง
โลกว่า
โลกว่าๆวันนี้เราทำสถิติเดินไปกี่โลอ่ะพี่
ๆอ่า
3 โล ได้ไหม
ได้
จริงๆย่านเนี้ยเป็นย่านที่หมวยกับพี่อุ้ยมาบ่อยมากเราไปตั้งแต่วัดพระแก้ววัดระฆัง วัดอะไรนะพี่หรือวัดอรุณนึกออกแล้ววัดอรุณ ไปท่าวังหลังไปแถวริมแม่น้ำเนี่ยเราก็เก็บมาหลายร้านมากคือมันเป็นที่เราสองคนนะชอบร้านอาหารที่ติดกับริมแม่น้ำมากๆมันให้บรรยากาศแบบ รู้สึกเย็นสบายแล้วก็ได้ดูความสวยงามยามค่ำคืนแต่เราก็ไม่ได้กลับดึกนะเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำงาน เพื่อที่หาตังค์แล้วก็มาสร้างคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมไงคะ ไปละค่ะ